ทำไมต้องทนกับถังเก็บน้ำที่แตกรั่วซ้ำซากเมื่อคุณสามารถเปลี่ยนครั้งเดียวและใช้ได้นานมากกว่า สิบ ปี โรงแรมเดอะปารายานาจังหวัดเพชรบุรี เคยประสบปัญหาถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ สองหมื่น ลิตรแตกร้าวอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ซ่อมบ่อยแค่ไหน ก็กลับมาพังซ้ำซาก จุดเปลี่ยน เกิดขึ้นเมื่อทางโรงแรมตัดสินใจยุติวงจรการซ่อมแซมที่เสียทั้งเงินและเสียทั้งเวลา หันมาลงทุนระยะยาวกับถังเก็บน้ำคุณภาพสูงจาก M-TECH ความแตกต่างที่เห็นอย่างได้ชัด เริ่มจากวัสดุคุณภาพสูงที่ M-TECH เลือกใช้ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานเหนือกว่าท้องตลาดทั่วไป ออกแบบมาเพื่อทนทานต่อทุกสภาพการใช้งานยาวนานกว่า สิบถึงสิบห้า ปี แต่สิ่งที่ทำให้ M-TECH แตกต่างอย่างแท้จริง ทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญของเรา ได้วิเคราะห์และพบว่าปัญหาที่แท้จริงของโรงแรมคือ ขาถังทรุด และตัวพื้นไม่ได้ระดับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ถังเดิมแตกร้าวซ้ำๆ เราจึงไม่เพียงแค่ติดตั้งถัง M-TECH ขนาด สองหมื่น ลิตรจำนวน สอง ถัง แต่ยังปรับระดับพื้นและขาถังให้สมบูรณ์และสมดุลที่สุด เพื่อป้องกันการทรุดตัวในอนาคตผลลัพธ์ที่ได้ ไม่เพียงแค่แก้ปัญหาได้อย่างถาวร แต่ยังคุ้มค่าในระยะยาว หากคุณกำลังประสบปัญหาถังรั่วซึมแตกร้าว หรือทรุดตัว อย่าเสียเวลากับการซ่อมแซมที่ไม่จบสิ้น เปลี่ยนมาใช้ M-TECH ถังน้ำคุณภาพสูง ลงทุนครั้งเดียว ใช้งานยาวนานเกิน สิบ ปี